สถานที่แห่งนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วการจราจรเนี่ยเขาติดขัดมากน้อยแค่ไหนครับ
อย่ายิ้มนะครับ เราต้องอั้นไว้ต่อให้เราเป็น spy เราก็ต้องอั้นไว้นะ
สถานที่
บอกไปเลยฮะบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติด
มันหาที่จอดไม่ได้
บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดถ้าเรามีไฟ มันก็ติด
อ๋อถ้าเรามีไฟมันก็ติด
อ่า
ไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยไฟจราจร บอก
อะไรวะงงๆอื
เขากลัวไม่เขาตอบกลัวสบายรู้นะ
อ่าก็เป็นไปได้
ม
เร็วเร็ว
เก่งครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยแครอทเยอะไหมครับ
โอ้อันนี้เป็นประโยชน์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมัน
แครอท
อันนี้ลึกเลย เดี๋ยวนะ
จริงๆ
อันนี้ลึกมากนะเก่ง
สถานที่แห่งนี้ก็ มี การทำการเกษตร โดยรอบ
โดยรอบโดยรอบ ในโลของเก่งเนี่ย
ครับพี่
ใช้วิชาคุณใส่ได้ไหมครับ
อุ้ย
จริงๆ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้แล้วก็
จ๋าพี่จ๋า
ใช้กับ
ปิงรู้รู้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ๋าพี่
ใช้กับผู้คนมากมายได้ด้วย
จ๋า
เออแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จะไม่ใช้หรอก
ครับ
อืม
ใช่แต่ส่วนมาก
โอ้เริ่มเติมครับเออเติมมี
จะ
add-on ให้ด้วยนะ
เริ่มละเริ่ม
จะใช้กับสิ่งมีชีวิต ที่ไม่ใช่มนุษย์
อ่า ที่นี่มีด้วยเหรอวิญญาณร้าย